Okay, let's go.
มาแล้วค่ะ เครื่องอบผ้ารุ่นใหม่ที่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์สไตล์ญี่ปุ่น ทุกคนเคยไหมคะ ผ้ากองเต็มบ้าน แต่ว่าแดดไม่มีเลย จะตากผ้าก็กลัวฝน จะอบผ้าก็กลัวผ้าจะยับอีก เราขอแนะนำตัวช่วยใหม่ที่ทั้งฉลาดแล้วก็ประหยัดพลังงาน และถนอมผ้าได้อย่างมืออาชีพเลย นี่ค่ะ เครื่องอบผ้า toshiba รุ่นใหม่ TD-T37BS90HWT รุ่นใหม่ล่าสุด ชื่อยาวนะ แล้วตัวนี้นะ เป็นอบด้วยระบบ heat pump ถนอมผ้าแห้งไว ไม่ร้อนแรง ไม่ทำลายเนื้อผ้าของเรานะคะ ลดความเสียหายและความยับได้เป็นอย่างดีเลย ฆ่าแบคทีเรียด้วย UV Sanitize เพิ่มความมั่นใจในทุกชุดที่คุณสวมใส่เลยค่ะ แล้วน้องเขาเป็นดีไซน์ลายไม้สไตล์ Japandi ด้วย แถมควบคุมลายไม้สีขาว ให้ลุคมินิมอลสวยกลมกลืนกับเฟอร์นิเจอร์บ้านยุคปัจจุบันเลยนะคะ หมดห่วงเรื่องกลิ่นด้วยระบบ Lux Care ไอน้ำพลังสูง ขจัดกลิ่นควัน กลิ่นอาหาร ลดรอยยับ ผ้าหอมมาก นุ่มฟู น่าใส่สุดๆไปเลยค่ะ พร้อมระบบอัจฉริยะ Senrai ที่วัดความชื้นในผ้า ปรับการอบให้อัตโนมัติ ผ้าไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เปลืองไฟ นี่แหละมันดีตรงนี้แหละ แล้วก็น้องเขานะคะ สั่งงานง่ายมากผ่านมือถือด้วยแอป T Smart Life จะอยู่ที่ไหนก็สั่งอบผ้าได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็น้องเขานะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ตัวเครื่องน้องเขาก็รับประกัน 2 ปี แล้วก็มอเตอร์ 10 ปีนะคะ นานมาก ผมดีไซน์สวยๆ จะเป็นดีไซน์เรียบหรูเกิน แล้วก็เป็นลายไม้ขาวสะอาดตา เข้ากับบ้านมินิมอลทุกหลัง ทั้งหมดนี้นะคะ น้องเขาอะความจุ 8 กิโล แห้งในพริบตาเลย ไม่ต้องรอตาก
ฝากติดตามร้านค้าด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะ